สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q&A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับต้นๆในผู้หญิงไทย และเป็นมะเร็งที่สามารถป้องกันได้เกือบ100%นั่นคือมะเร็งปากมดลูก หรือ cervical cancer คำถามสำคัญในวันนี้คือ สาเหตุหลักของมะเร็งปากมดลูกคืออะไร ใครคือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวัง แล้วเรามีวิธีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพที่สุดอย่างไรตามหลักการแพทย์ การตระหนักถึงความเสี่ยง และการเข้ารับการตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ เป็นก้าวสำคัญในการปกป้องสุขภาพของผู้หญิงทุกคนครับ ส่วนที่ 1 สาเหตุหลักและกลไกการเกิดมะเร็งปากมดลูก มะเร็งปากมดลูกเกือบทุกราย เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง การติดเชื้อไวรัส HPV หรือ Human Papilloma Virus ข้อเท็จจริง ไวรัส HPV ชนิดความเสี่ยงสูง หรือ High Risk Type โดยเฉพาะสายพันธุ์ 16 และ 18 เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกถึง 99%กลไกการเกิด การติดเชื้อ HPV มักเกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์ จากนั้นไวรัสจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเซลล์ที่บริเวณปากมดลูกอย่างช้าๆ ใช้เวลานานประมาณ 10-15 ปี จนกลายเป็นมะเร็ง ปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง การมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อย หรือการมีคู่นอนหลายคน เพิ่มโอกาสในการรับเชื้อ HPV การสูบบุหรี่ สารเคมีในบุหรี่ทำลายระบบภูมิคุ้มกัน และเพิ่มโอกาสที่เซลล์ปากมดลูกจะกลายเป็นมะเร็งเมื่อมีการติดเชื้อ HPV ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น ในผู้ติดเชื้อ HIV หรือผู้ที่ได้รับยากดภูมิ ส่วนที่ 2 สัญญาณเตือนของมะเร็งปากมดลูก มะเร็งปากมดลูกในระยะเริ่มต้นมักไม่มีอาการ แต่เมื่อมะเร็งลุกลามจะเริ่มแสดงอาการที่ชัดเจน เลือดออกผิดปกติ เลือดออกกระปิบกระปรอยทางช่องคลอดที่ไม่ใช่ช่วงมีประจำเดือน เลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ หรือ post coital bleeding เป็นสัญญาณเตือนสำคัญที่ต้องรีบพบแพทย์ทันที ตกขาวผิดปกติ มีตกขาวมากขึ้นผิดปกติ ตกขาวมีกลิ่นเหม็น หรือมีเลือดปน ปวดท้องน้อย หรือปวดขณะมีเพศสัมพันธ์ อาการปวดมักจะเกิดขึ้นเมื่อมะเร็งลุกลามไปยังบริเวณอุ้งเชิงกรานแล้ว ส่วนที่ 3 แนวทางการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงสุด มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่เราสามารถกำจัดให้หมดไปได้ด้วยสองเสาหลักของการป้องกัน การฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ข้อเท็จจริง วัคซีน HPV เป็นการป้องกันการติดเชื้อที่ต้นเหตุ มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการติดเชื้อ HPV สายพันธุ์เสี่ยงสูง ข้อแนะนำ ควรฉีดในเด็กหญิงและเด็กชายตั้งแต่อายุ 9-15 ปี ก่อนการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก แต่ผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็ยังสามารถฉีดได้ การตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ การตรวจแปปสเมียร์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Pap smear เป็นการเก็บตัวอย่างเซลล์จากปากมดลูก เพื่อตรวจหาความผิดปกติของเซลล์ การตรวจหาเชื้อ HPV หรือ HPV DNA test เป็นการตรวจหาว่ามีการติดเชื้อ HPV ชนิดความเสี่ยงสูงหรือไม่ ซึ่งมีความไวในการตรวจพบสูงกว่าแปปสเมียร์ ข้อแนะนำ ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว ควรเริ่มตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตามคำแนะนำของสูตินรีแพทย์ โดยส่วนใหญ่มักเริ่มในช่วงอายุ 25-30 ปี สรุปและ Take away เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูก สาเหตุเกือบทั้งหมด คือการติดเชื้อไวรัส HPV ชนิดความเสี่ยงสูง สัญญาณเตือนสำคัญคือ เลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ และเลือดออกกระปิบกระปรอย การป้องกันมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการฉีดวัคซีน HPV และการตรวจคัดกรองสม่ำเสมอ หรือ Pap smear หรือ HPV DNA test ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์ และคุณมีคำถามอื่น ๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q&A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณยังไม่เคยเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อเข้ารับการตรวจแปปสเมียร์หรือ HPV DNA test ทันทีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ